งเดือดครับ แดงเดือดแมนยูเขาชอบใส่สีขาวแต่ว่าเอาแล้วครับผม โอ้โหตัวก็ไม่ธรรมดาครับ เจ้าบ้านใส่สีขาวครับ เอาละครับดอกนี้ลูมินิเก้ โอ้ย ไม่ได้ โอ้โหลูกนี้ โอ้ย โอ้โหเกือบโดน โอ้โห เอาละครับ จะเคยทำไมไม่จ่าย เอาละครับลูกนี้มือ ปาดเข้ากลางมา เต็มเต็ม เฮ้ย นี่ใครวะเนี่ย โอ้เจอลูกหลุด โอ้โหเกือบไอ้
There will be 3 minutes added time.
เจ็บจริงครับผมลูกพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮ้ยโอ้โหเกือบทำส้มหล่นให้เขา หมดเวลาซะหมดเวลาซะชนะแมนยูไป เฮ้ยหน้าไรลุงแพ้ เอาขอบคุณคุณยายครับผมหน้าไรลุงแพ้ครับแต่ไต่แรงลุงก็ไม่แพ้นะเว้ย หน้าไรมีแต่คนตึงๆ นี่ ได้มากี่แต้มวะ
Hello, attendees. This is a loss.
แดงเดือด